สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแล่สิ่งที่ต้องระวังหรืออันตรายจากเจ้าผักไชยาหรือต้นผงชูรสกันนะคะ สิ่งที่ต้องระวังข้อแรกนะคะ ก็คือตอนที่เราเก็บใบ เข้านะคะที่ปลายแหลมๆนี่เขาจะมีน้ำนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ น้ำเขาก็จะแข็งมากนะคะ แหลมๆแล้วก็จะควนจะตำเราได้นะคะ มันก็จะทำให้เราแสบๆ เราก็ต้องระวังนะคะ แต่ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่ามีซุกมาเก็บก็ไม่เจอเลยค่ะ หน้าร้อน ก็เพื่อนๆระวังกันนะคะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ยางข้าวข้าวของเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เราคันได้นะคะ สำหรับคนที่แพ้นะคะ สำหรับมีซุกก็ไม่ได้รู้สึกคันอะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ถ้ารู้สึกว่าเราจะคันจะแพ้ก็ระวังนะคะ สามก็คือเจ้าผักไชยาหรือเจ้าต้นผงชูรสเขาจะมีสารไซยาไนด์อยู่นะคะ ที่มีอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือด แต่ว่าเจ้าสารนี้ก็สามารถสลายหายไปได้นะคะ เมื่อเราเอาไปทำให้อาให้เขาสุกนะคะ ให้เขาโดนความร้อน เขาก็จะ กินได้แล้วก็มีประโยชน์กับเรานะคะ แค่ทำให้สุกเท่านั้นค่ะ กินอาหารให้เป็นยานะคะ ลองเอาไปใช้ประโยชน์กันนะคะ ผักไชยาหรือว่าต้นผงชูรสค่ะ
นี่ก็เป็นดอกของไชยานะคะ หรือว่าดอกต้นผงชูรสค่ะ โอ้ มีซุปก็เห็นเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ต้นไชยาเขาก็จะมี ซ่อง เอ่อ ซ่องไส้พันธุ์นะคะ หรือว่าแบบตัวผู้กับตัวเมียนะคะ นี่ก็ตัวผู้นะคะ ใบเขาก็จะเป็นแฉก เป็นแฉกแฉก เหมือนใบมะละกอ แล้วก็ตัวเมียเดี๋ยวมีจะพามาแล้ว อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ เขาก็จะ อวบอวบ ไม่มีแฉกมากนะคะ นี่ตัวเมีย นะคะ ตัวผู้ตัวเมียเขาแตกต่างกัน
ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook Thank you very much. Have a good day ค่ะ